Talia, I'm at the zoo.
ทาเลีย ฉันอยู่ที่สวนสัตว์แล้ว ดีแล้ว ฉันอยู่บนบาทีโดล่าที่คันใหญ่นั่นแหละ
Okay, I'll find you.
โอเค ฉันจะหาแกเอง เอาล่ะ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ มาต่อกันกับ EP 10 Far Cry 6 เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพยายามตัดคลิปให้กระชับขึ้นนะฮะ เอาแบบกระชับสุดๆ เพื่อความรวดเร็วในการรับชม ขึ้นมาอยู่ทำไมสูงจัง ทาเลีย เลียเก่ง
We got to stop the
เราต้อง หยุดเรื่องบ้าที่พวกมันกำลังทำอยู่ที่นี่ เรื่องอะไรจ๊ะน้องสาว
Castillo's repeating history.
คาเซนโยกำลังทำประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
My history. Yara was built by slaves, and now so is Viviro.
ยาล่าสร้างขึ้นโดย ทาส ตอนนี้วิวิโลก็เช่นกัน
El Presidente is Afro-Yaran and doesn't even realize the fucking irony.
ประธานาธิบดีแอ ฟริกันยารัน แต่ดันไม่เคยตระหนักถึงความย้อนแย้ง
He has innocent people down there.
มันคุมคน บริสุทธิ์ไว้ที่นั่นคนจากโชว์ของเรา
People from our show. We did one in Esperanza.
เราเคยก่อจลาจลสำเร็จมาแล้วที่เอสเปรันซา
Caused a riot. Castillo's minister of bullshit propaganda, Maria Marquesa, blacklisted us.
และไอ้เรามาต่อกระทรวงโฆษณาชวนเชื่อของคาสซินโยมา เรียมาเคซ่าแบ็คลิ สต์พวกเรา
Locked me up in her academy and tried to fry my brain.
จับฉันเข้า โรงเรียนของมันพยายามล้าง สมอง
But I was lucky.
แต่ก็ยังโชคดี ที่เปาโลมาช่วยฉันออกมาบอกให้ฉัน
Paolo busted me out. Told me to move on, but
move on
I can't.
ฉันทำไม่ได้ว่ะ
Not with people locked up down there.
ในเมื่อยังมีคนดีๆติดอยู่ในนั้น
In cages.
อยู่ในกรง นอนกลางกองขี้ตัวเองเหมือนที่ฉันเคยโดน
Sleeping in their own shit like I was. I don't got skills to break people out.
ฉันแหกคุกช่วยคนไม่เป็นแต่แกทำได้
You do.
ช่วยพวกเขาที
Save them.
ได้เลย เป็นภาระกูเอง จัดไป
I'll stay here.
ฉันจะ รอที่นี่ดูลาดเราให้
You look out. Need to move fast or people are going to die.
เรียกเรามา แต่ยืนดูเฉยๆ เยี่ยมมาก ตรงนี้ยังมีหนึ่งจุดที่ยังไม่ได้แท็กอยู่ข้างหน้าเราเอง
Hostages.
ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> อยู่ข้างหน้านี่เอง ไม่เห็น ใต้ตีนหรือเปล่า
Better watch myself.
ก็ไม่มี ตรงไหนอะงง อยู่ในกรงแน่ๆ อยู่ในกรงแน่ๆที่ยังไม่ได้แท็ก นั่นไงจริงๆด้วย เดี๋ยวต้องเข้าไปเก็บไอ้ตัวในกรงก่อน เฮ้ยทำอะไรอยู่วะ ขอดูด้วยคนดิทำอะไร ขอดูหน่อย ขอเจ็บแป๊บเดียว ไอ้ตัวนี่ต้องเอา sniper ยิง อยู่ใกล้ๆสัญญาณเตือนด้วย เอา sniper ยิงดีกว่า สงสัยเหรอ สงสัยเหรอ เต็มหน้า
I'm good.
มานอนตรงนี้ อย่ามานอนในที่โล่งๆ ใจคอไม่ดี นอนตรงนี้ไปก่อนนะ นอนคุยกันนอนไปก่อน ปิดสัญญาณเตือน เดี๋ยวดิ
Should kill the alarm.
จะมาช่วยอย่าร้อง เดี๋ยวพวกมันแตกตื่น
Try to call back up now.
เรียบร้อย โอเค เราล่อมันลงมาแล้ว เดี๋ยวจะดักยิงกระบาลมาแถวนี้แหละ เดินมาทางนี้ เออ นั่นแหละ เดินมาหาที่ตาย เตรียม ตาย เอ้าไม่โดน โดน โดน เกือบแตกอีกแล้วสเตล มานี่เลยมึง มานอนตรงนี้ซะดีๆ มานอนคุยกับนอนตรงนี้ เดี๋ยวไปเก็บตัวข้างบนต่อ ตัวนี้อยู่ไกล ส่องมาจากตรงนี้เลย ขี้เกียจวิ่ง
Done.
เรียบร้อย กะโหลกกระจาย อีกตัวยังไม่ได้แท็กตรงไหนวะ
Hostages.
อ๋อ อยู่ตรงนั้น ไปซุ่มเลยอยู่ตรงนั้น ลงตรงนี้แหละ เอ้า แอบหลับเหรอ หลับยามเนี่ยว่ะ ตื่นตื่น เฮ้ย ตื่นมาแดกกระสุน <laughs> ปลุกมาแดกกระสุน เอาละ ได้เวลาปล่อยตัวประกันแล้ว
Go while you can.
ไปไปกลับบ้าน
Run!
ไปไป
Get moving! Go!
อย่าตะโกนนะเว้ย เดี๋ยวพวกมันได้ยิน ขอบคุณลิเบอร์ตัส ฉันภาวนาทุกคืนให้พระคุณมาช่วย เอาละ ถึงคิวมึงละ ไป ไปกลับบ้าน
Go while you can.
ไปซะตอนที่ยังทำได้ ตรงนี้อีกหนึ่ง ไปไปวิ่งไป
Run! They were going to feed us to the dogs.
พวกมันเกือบโยนเราให้หมากินแล้ว แดกหมาก่อนสิงั้น เอาละ ปล่อยสองตัวนี้ก็น่าจะครบแล้ว
Help me get moving!
ไปรีบไป
Go! Go while you can.
ขอบคุณพวกมันเกือบส่งเราไปที่ค่ายไทยขอบ แล้ว
I never thought I'd leave here. Talia, the people are safe.
ทาเลียทุกคนปลอดภัยแล้ว ดีมากแต่ยังดีไม่พอ ยาล่าต้องได้เห็นสิ่งที่คาสตินโยทำ จะได้รู้ว่าทำไมเรานิ่งเฉยไม่ได้ มีกล้องรักษาความ
Security cameras are all over this place.
ปลอดภัยทั่วสถานที่นี้
Some footage could change a lot of minds.
วิดีโอพวกนี้สามารถเปลี่ยนใจคนได้ แน่นอนแดนนี่แพร่ภาพวิดีโอ บิโชจะรู้ว่าทำยังไงให้คนเห็นได้มากที่สุด
I'll look for the control room.
เดี๋ยวจะมองหาห้องควบคุม แล้วก็ไปเอาวิดีโอมา
Officer, <laughs> rank won't protect you.
มีอยู่ไม่กี่ตัว ตรงนี้น่าจะง่ายหน่อย เก็บร้อยโทก่อน หมวกแดงๆนี่คือร้อยโท ร้อยเอกเป็นยังไงยังไม่เจอ เต็มหัวร้อยโท <laughs> เก็บสัญญาณเตือนก่อน
Adios, reinforcement.
เป่าหัวสัญญาณเตือน เอาละเหลือ2ตัวสุดท้าย ตัวนี้เดี๋ยวเข้าไปหลอยมันใกล้ๆดีกว่า ต้องว่องไวซะหน่อย โอเคแล้วตีโอกมาทางนี้ แล้วก็เข้าไปตรงนั้น
I only mentioned the barbecue because I saw it in school.
หามุม ยิงสวยๆหน่อย เอาแบบยิงนัดเดียวได้ หมา 2ตัว
Exotic meat. People pay a lot for
แบบนี้ <laughs> เก็บ2ในนัดเดียว เอาละจุดภารกิจอยู่ข้างใน น่าจะใกล้จบแล้ว ดาวน์โหลด footage ของกล้องวงจรปิด
The footage must be in here.
ตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหม
Okay, the footage.
โอเค ทีนี้คลิปพวกนั้น แต่นี่พวกมาส่งกำลังเสริมมาเอาเวน มาแล้ว มาแล้ว
Coño, the download isn't finished.
แม่งเอ้ยดาวน์โหลดไม่เสร็จสักที ลุยมาเลยเราต้องได้วิดีโอนั่น ทำไมเจ๊ไม่มาช่วยล่ะ สั่งจังเลย ป้อมปืนปักป้อมปืนก่อน ปักแม่งนี่แหละ ยิงแม่ง ไหน หนึ่งศพ มาสองศพ นั่นอีกสามศพ หานี่มึงยิงหมากูเหรอ ลูกซองนี่โคตรเด็ด ตอนนี้มันมาฝั่งนี้ เต็มเหนียวเอาอุ้ยเกือบไม่โดนอุ้ยกลายเป็นเนื้อย่างไป reload reload เสียง RPG ใครมายิง RPG แถวนี้ ไหนดูหน้ามันหน่อยดิ มึงใช่ไหมยิง RPG มึงใช่ไหม หรือมึง <laughs> กูมีแรงกว่า RPG เว้ย <laughs> เสียงอยู่ทางซ้าย นี่ไง ปลิวไปเลย เอาเสียงอยู่ทางขวาอีก ทางขวา เห็นขาไวๆนั่นไง มาอยู่นอกรั้วนี่หว่า กำลังไปหาแล้วน้อง อยู่นอกรั้ว ตรงไหน ซ้าย ขวามาอีก เต็มหัว เฮ้ย มึงยิงหมากู เออ เต็มหัว โอ้โห Desert Eagle คนเดียว เอ้า ฮอ ปืนนี้ยิงไม่ถึง โอ้ย ตาย ปืนนี้ยิงไม่ได้ ปุ่มเลยวะ งงปุ่มไปหมดแล้ว เอาจรวดไปแดก นัดเดียวจอด ลงมานอนคุยกับหนอนไป โอ้ยยังไม่หมดอีก แจกให้กินจนกว่าจะอิ่ม อิ่มไหม อิ่มไหม หมดเถอะเหนื่อยแล้ว <laughs> quest นี่ยิงกันโคตรนาน ขึ้นข้างบนดีกว่า อยู่ตรงนั้นจุดหนึ่ง โอลูโซวิ่งไปแล้ว อ๋อ เกือบ 100% แล้วนี่ ตัวสุดท้ายแล้ว แดกมันเลย จะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้ออาหารเย็น จบไหม จบ 99% โอเค100
Finally.
ในที่สุดก็เสร็จสักที
Done. Got it!
เหนื่อย ใครมาทิ้งระเบิดอะไรแถวนี้วะ
Talia, it's clear down here.
ทาเลียที่นี่เคลียร์แล้ว ฉันได้วิดีโอมาแล้ว
I got the footage.
ฉันรู้แล้วว่าทำไมคลาร่าถึงชอบแก มาเรียจะไม่สามารถปกปิดทุกอย่างได้แล้ว ไม่ต้องห่วง เราจะให้เครดิตกับลิเบตาด ด้วย
Just do your thing, Talia.
ทำหน้าที่ตัวเองไปเถอะ โอเค พบกันที่อนุสาวรีย์ เอ้า ถึงว่าเสียงปืนอะไรวะ มันมีฮอมาเสือกนี่เอง มานี่ มานี่ อยากตกจากที่สูงก็จัดให้ ลูกเดียวไม่ร่วง จัดให้มันอีกลูกหนึ่ง มา สองนัด ไม่ร่วง มึงเป็นเฮลิคอปเตอร์มึงเป็นรถถังวะเนี่ย <laughs> จะถึกอะไรขนาดนั้น นัดนี้ร่วงแน่ นัดที่สาม นอนคุยกับหนอนตรงนั้นไป เรียบร้อย เสียงระเบิดโคตรไพเราะ เอาละไปที่อนุสาวรีย์ห่วยๆ
Talia, where the fuck are you?
เจ๊ชอบ เลียให้หัวไปไหนวะ
Look!
<laughs> มันเอามาลายมา
Anton's fucking zebra.
ดูสิไออันตนมี ม้าลาย ด้วย
That's a horse and some paint.
นั่นม้าย้อมสีเว้ย
But it'll make me famous.
แต่มันก็ทำให้ฉันดังถ่ายรูปไว้ อัพ status หน่อย คนจะได้มากดไลค์กัน
Hurry up!
เร็วเข้า
Take the fucking picture!
คนจะได้มากดไลค์ ถ่ายรูปเร็วๆ
Still!
อย่าขยับสิวะ ดีขนาดนี้จะถ่ายไงเนี่ย
One more time.
แน่จริงมึงลองดิ้นอีกสิไอ้มาบ้า <laughs> เอาปืนขู่ มา
I'm good with animals.
พวกสัตว์รักฉันเสมอ แน่ใจเหรอ <laughs> โอเค quest นี้จบละ ปฏิบัติการเสร็จสิ้นปลดโซ่ เดี๋ยวเรามาดูภารกิจต่อไปเพื่อความรวดเร็ว เอาละเดี๋ยว สลับมาทำภารกิจของเบมเบ้บ้างนะฮะ
¿Qué tal, guerrilla? Let's make me some money.
มาทำเงินให้ฉันกันเถอะ มา มีภารกิจอะไรก็จัดมา
I got some customers who are dying to get out of paradise.
มีลูกค้าบางคนอยากออก จากแดนสวรรค์นี่ใจจะขาด
You're going to help them do that.
แกต้องช่วยพวก เขา
I've left you a truck.
ฉันทิ้งรถบรรทุกไว้ให้แกคัน หนึ่ง
Use it to drive my customers to the docks,
ขับพาลูกค้าของฉันไปที่ ท่าเรือที่มีเรือ
where our ship will be waiting.
รออยู่
The docks are guarded,
ท่าเรือมีการคุ้ม กันฉะนั้น
so you're going to work a little harder to get past them without a fight.
แกจะต้องทำงานหนักหน่อย กว่าจะฝ่าพวกมันเข้าไปได้โดยไม่ ต้องสู้กัน
That's where Rafael Marrero comes in.
และนั่นคือหน้าที่ของราฟาเอลโมเรโร
He's a forger and a very important client of mine.
เขาเป็นนัก ปลอมเอกสารและลูกค้าคนสำคัญ ของฉัน
His papers will get you through.
เอกสารของเขาจะช่วยแกผ่านด่าน ได้
Do this for me,
ทำงานนี้ ฉันแล้วหนี้ของเปาโลถือว่าหายกัน
and Paolo's debt is wiped clean.
win-win กันทุกคน
Everyone wins.
ได้เลย จัดให้
When the boat leaves,
ถ้าเรือไปแล้วคือไปรับเลยนะ
the boat leaves.
จะไปไหนก็ไป เอาละเราบินมาลงจุดภารกิจเลยดีกว่า เพื่อความรวดเร็วในการเดินทาง
Paolo,
เปาโลเ พิ่งคุยกับเพื่อนเราเบ
just spoke to our mutual friend, Bembe.
มเบ้
What did that snake have to say?
ไอ้งูพิษนั่นว่าไงบ้าง
He says I do this one last dirty job for him,
เห็นบอกว่าถ้าฉัน ทำงานสกปรกนี้ให้แกก็เป็นอิสระ
you walk away clean.
I'm not proud,
ฉันไม่ภูมิใจหรอก
but I do it again to get Talia and me out of Yara.
แต่ฉันจะทำเหมือน เดิม เพื่อพาทาเลียและตัวเองออกจากยาร่า
Danny, I know the risk you are taking for me.
แดนนี่ฉันรู้ว่าแก กำลังเสี่ยงเพื่อฉัน ฉัน จะไม่ลืมเลย
I won't forget this.
Thank me if I get through this in one piece.
ให้ฉันรอดไปก่อนค่อยขอบคุณ เอาละ100 เมตรข้างหน้า ส่งระเบิดลาดตระเวนไป
Venga.
sniper
Military's got them. Bembe,
เบมเบ้
why is it everywhere you send me I find trouble?
ทำไม นะทุกที่ที่แกส่งฉัน ไปมักมีปัญหาเสมอ เดาไปก็เท่านั้นแหละ
Speculation is a waste of time.
และเวลาเป็นสิ่งสำคัญ
And time is money. Take matters into your own hands, Rojas,
จัดการเอง เลยโลฮัสและให้ไวด้วย
and fast.
ราฟาเอลอยู่แถวนั้นแหละ
Rafael is there somewhere.
Be quiet.
ตัวประกันอยู่นี่เอง เดี๋ยวขึ้นไปเก็บ sniper ก่อน
We won't have a problem.
ตัวข้างล่างเดี๋ยวค่อยว่ากัน
Entonces el presidente va a venir a visitarnos aquí.
เจ๊ส่องอะไรอยู่ วะ ส่องข้างหน้าแต่ไม่ส่องข้างหลังก็เสร็จสิเฉาะมะพร้าว เจ๊มานอนตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวหาเพื่อนมานอนด้วย ข้างหน้ามีสอง
Officer.
มันกำลังซ้อมใครอยู่ก็ไม่รู้ อาจจะเป็นลาฟาเอล แจกอาหารเม็ดให้ตัวนี้ก่อน เอาอาหารเม็ดไปแดก
Bang.
1 เม็ด ยืนเดี่ยวอย่างนี้ก็ไม่รอดสิ เรียบร้อย ทางสะดวก
I don't wanna die.
เดี๋ยวเอาเจ๊แกมานอนหลบๆหน่อย เดี๋ยวเพื่อนแกเห็น เดี๋ยวเพื่อนแกจะสงสัย เอาละไอ้นี่กำลังมันมือเลย โอ้ย มีตัวโล่อยู่ข้างหลังด้วย มันมือเลยสิมึง สนุกมากไหมเนี่ย มาเชเต้สังหาร แทงเข้าไปที่สันหลัง เอามาหลบๆไว้ตรงนี้
Excuse me.
Please let me live.
แล้วก็เก็บตัวนี้ต่อ ขอเน่งๆกลางกระบาล
That noise.
เน่งๆเรียบร้อย โอเคหมดละ ทีนี้ก็หาลาฟาเอล แกหรือเปล่าลาฟาเอลอะ
Muchas gracias.
ใช่แล้วลาฟาเอลปล่อยตัวประกัน
Vamos. Oye, there are still hostages here that you need to free.
ครบละ เฮ้ว่าไงลาฟาเอล
Over here. Gracias. Did Bembe send you?
ขอบใจเบมเบ้ส่งแกมาเหรอ
Sí.
เออแกคือลาฟาเอลใช่ไหม
You Rafael?
I got papers for you.
ฉันมีเอกสารมาให้ อยู่ในรถบรรทุกใกล้ๆนี่แหละ
They're in the truck nearby with Bembe's customers.
พร้อมทั้งลูกค้าของเบมเบ้แก
You better hurry.
What about you?
ต้องรีบแล้ว
I'm going back to my studio.
แล้วแกล่ะ ฉันจะกลับไป ที่สตูดิโอ
I have more art to create.
มีงานศิลปะให้สร้างสรรค์อีกโดยการปลอมแปลงเอกสารเนี่ยนะ
Bembe,
เบมเบ้ ฉัน ได้ตัวลูกค้ามาแล้ว
I got your clients and your papers from Rafael.
แล้วก็ได้เอกสารจากลาฟาเอลด้วย โอเคโลฮัส ทีนี้ก็นำสัมภาระอันมีค่าของฉันไปที่ท่าเรือให้ได้
Sí,
โอเค
okay.
เดี๋ยวมืออาชีพทำเอง
Everyone good back there?
ทุกคนโอเคไหมข้างหลัง ได้อยู่
Vámonos.
ไปกันเถอะ
Yeah, I'm in the truck.
ฉันอยู่ในรถแล้ว มีเรือรออยู่ อย่าทำสินค้าฉันเสียหายนะ
Goods?
สินค้าเห รอ
I got a truck full of people here.
มีแต่คนอยู่เต็มรถ ไม่แดนี่ นั่นมันรถบรรทุกเงินต่างหากแล้ว เงินของฉัน ไอ้พวกค้ามนุษย์นี่เอง พวกลักลอบพาคนเข้าเมือง เราต้องขับรถมาตรงนี้ โอเค ไป นับเวลาถอยหลังด้วย 2 นาที มีเวลาแค่ 2 นาทีที่ต้องไปให้ถึงเป้าหมาย โอเคมาถึงแล้ว
Papers.
Papers
Wait a minute.
ต้น คริสต์มาสเหรอ
Christmas trees?
พวกเม็กซิกันจ่าย
Mexicans pay crazy money for this.
ไม่อั้น คิดว่าท่านประธานาธิบดี
How you think el presidente funded Maria's new face?
หาเงินทำหน้าใหม่มาเรียมาจากไหนล่ะ อ่ะ งงกันสิ งง
Okay.
<laughs> เออผ่านได้
Go through.
ให้ผ่านแบบงงๆ
Bembe better be here.
<laughs> ให้ผ่านง่ายจัง ขอให้แบมเบ้อยู่ที่นี่เถอะ นั่นไงมัน ตรงนี้
You do beautiful work, Rojas.
ปิดงานได้สวยโลฮาร์ด เพื่อนฉันต้อง
I'm sure our friends here will be very appreciative.
ซาบซึ้งใจแน่
Ah, momento, amigos.
เดี๋ยวก่อนสหายที่ นี่ไม่ใช่ป้ายของแก
This isn't your stop.
¿Qué coño?
อ้าวอะไรวะพวกนี้ไม่ได้ไปด้วยเหรอ
They're not going?
Business expense.
ค่าใช้จ่าย ทางธุรกิจ
What the fuck does that mean?
มึงแปลว่า อะไร
My talent is commerce, Rojas.
ฉันเก่งเรื่องการค้าโลฮั สปล่อยเป็นหน้าที่
Why don't you leave that part to me and you can focus on your talents?
ฉัน แกจะได้โฟกัสเรื่องที่แกเก่งไง
Run back and tell Paolo he has my permission to leave.
กลับไปบอกเปาโลว่า ฉันอนุญาตให้ไปได้
Vaya con Dios.
ขอพระเจ้าคุ้มครอง ไอ้นี่แม่งกวน
Paolo, good news.
เปาโลข่าวดี เบม เบ้ไปแล้ว
Bembe's off your back. That was one hell of a debt you owed.
แกเป็นหนี้มัน เยอะเลยนี่หว่า
Gracias, Danny.
ขอบใจมากแดนนี่ เป็นความลับระหว่างเรานะ
We keep this between us. Talia hates everything Bembe represents.
ทาเลียเกลียดทุกอย่างเกี่ยวกับเบมเบ้ฉันเป็นหนี้แก
I owe you one. But Talia and I are still getting off this island.
แต่ทาเลียและฉันยังต้องไปจากเกาะนี่ โอเค quest น่าจะจบแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปทำ quest ต่อเลย
Fucking Paolo says finding a way out Yara is priority number one.
ไอ้เปาโล พูดว่า การหา ทางออกจากยาล่าคือความสำคัญอันดับหนึ่ง
He wants to run while we got real problems.
เฮ้อมาอยากหนีในขณะที่เรามี ปัญหาใหญ่เพียบ
I heard our friend Matias is locked up in Marquesa's True Yaran Academy.
ฉันได้ข่าวว่ามา ติอัสถูกขัง อยู่ในโรงเรียนเตรียมยาลันแท้ของมาเคซ่า
He's a doctor,
เขาเป็นหมอ
but they took his fucking license for helping us out.
แต่พวกมันยึดใบอนุญาตเขาไปเพราะมาช่วย เรา
It's like it's a crime to help anyone who's not a true Yaran.
กลายเป็นว่าการช่วยเหลือ คนที่ไม่ใช่ยา ลันแท้ คือ อาชญากรรม
And now they're going to fry his brain till he's dry humping Castillo.
และตอนนี้ พวกมันก็จะช็อตสมองเขา จนเชื่อง เป็นหมาเลี้ยงของคาสเตนโย
I would know.
ฉันรู้
They tried that brainwashing shit on me.
พวกมัน พยายามล้างสมองฉันเหมือนกัน เปาโล
Paolo won't risk saving Matias until the heat dies down, but you're up for it, right?
จะไม่เสี่ยง ไปช่วยมาติอัสหรอก จนกว่าเรื่องทั้งหมดจะซาลงแต่แกพร้อมใช่ไหม มาอะไรก็ได้ จัดมาพร้อมอยู่แล้ว
Matias is a fucking saint.
มาติอัสคือนักบุญมาเกิด
Don't let Marquesa break him.
อย่าให้มาเคซ่าทำลายเขาลงได้ วางอาวุธแล้วออกมานี่ ไม่วางจะมีอะไรไหม
Talia, I'm at the academy.
ทาเลียฉันอยู่ที่โรงเรียนแล้วไอ้พวกเวรตะไล
The inmates took over.
ดูเหมือนพวกนักโทษยึดครองที่นี่ สุดยอดน่าจะทำให้ง่ายขึ้น
No, listen to me.
ไม่ฟังนะ
The army is here.
พวกทหาร มา
There's going to be a fight.
มันก็มีอยู่ไม่กี่ตัวดิ ขอ 1 1 1 2 1 3ไม่โดน1 3อ้าว1 4 1 4ขึ้นทางนี้แล้วกัน ต้องหาทางเข้าไปในตึก จุดภารกิจอยู่นั่น ต้องปีนไปทางนี้ อ้าว เราน่าจะเจอละ
You're Matias?
แกคือมาติอัสดูไม่เหมือนหมอเลย
You don't look like a doctor.
What, these scrubs don't scream physician to you?
อะไรเสื้อคลุม ยังไม่ชัดเจนอีกเหรอว่าฉันเป็น หมอ
Talia sent me to break you out.
ทาเลียส่งฉันมาช่วยแกออกไป
Fantastic.
เจ๋งเลยปัญหาเดียว
One problem?
คือ
If I let go of this artery, he dies.
ถ้าฉันปล่อยมือจากเส้นเลือดนี่เขาตายแน่
I need a trauma kit.
ฉันต้องใช้ชุดรักษา อาการบาดเจ็บ
Guards keep the supplies locked in the pharmacy in the other building.
สาหัส พวกรป ภ. เก็บของไว้ในร้านยาอีกฟากหนึ่ง
I'll go get it.
เ ดี๋ยวไปเอาให้เองเร็วด้วย
Rapido, por favor!
แดนนี่ตามสั่งไม่ใช่อาหารตามสั่งนะ <laughs> ทำทุกอย่างตามสั่ง แค่ยาต้องคุ้มกันขนาดนี้เชียวเหรอฮะ จะเวอร์ไปแล้ว มามีกี่ตัวเข้ามา อย่าเล่นระเบิดอย่าเล่นระเบิด เจอแล้วกระเป๋ายา
Matias,
มาติอัสได้ แล้ว
have your kit.
Get back fast.
กลับมาเร็วเข้าพลทหารมาถึงประตูแล้วอ้าวเวน
The trauma kit.
ชุดพยาบาลมาแล้วขอบใจ
Gracias. I need to stabilize him, Danny.
ฉันต้องพยุงอาการเขา ก่อนแดนนี่
Keep the soldados off my back.
ช่วยการทหารให้ทีไอ้พวกบัดซบมันเรียกกำลังเสริมมาอีก เรียกไป เลยจะได้สนุกอย่าให้ใครเข้ามาได้ไม่ว่าจะใคร
Nobody gets close. Nadie.
มามันต้องเจอกับลูกซองพิษเฮ้ย sniper เข้าไม่ถึงเปลี่ยนปืน เจอเวกเตอร์เข้าไปเต็มหัว มาเยอะใช้กระสุนพิษสบายกว่า เรียบร้อยให้มันตีกันเอง ไหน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 เราต้องขึ้นที่สูงไว้ เอากระสุนพิษไปแดก <laughs> มาเริ่มตีกันเองแล้ว สบายขึ้นเยอะเลย โดนไอ้นี่ตัว <laughs> แล้วก็รอดูมันตีกันเอง โคตรฮา ไอ้นั่นตายแล้ว มีมาเพิ่มอีกแล้ว มีกี่ตัวก็มาไม่กลัวหรอก ข้างล่างข้างล่างไหนอ๋อ เอากระสุนพิษไปแดก ไหนตรงไหน นั่นไง ไกลขนาดนี้กูก็ยิงโดน พวกมันอยู่ทางตะวันออกแล้วตรงไหนตะวันออก ตะวันออกอยู่ตรงไหน
Matias!
มาติอัสเสร็จยังวะ ขอเวลาอีกหน่อย
Shit! We're pushing it here!
แม่งเรา กำลังต้านอยู่นะเนี่ย อะไรจะแลกกันไหมล่ะ พวกมันพังสิ่งกีดขวางแล้ว ทางไหนวะ ตรงนี้ใช่ไหม นี่ไงมาละ หน้าหงายเลยมึง เอากระสุนพิษไปแดก ขวาสอง สามเลยนี่วะ โดน มันตีกันเองละ ตัวไกล พยายามเล็งหัวไว้ เต็มหัว ทางตะวันตก ตะวันตกก็มา มานี่เจ๊ เต็มหัวเจ๊ มานี่ไม่ต้องกลาง ถึงกลางก็ไม่ได้ใช้ ทางซ้ายเหรอ ตรงไหนอะ นั่นไง ไปบอมไป โหตรงนี้มาเพียบเลย ตัวโล่มาอีกแล้วเล็งหัวอย่างเดียว เยอะเว้ยตรงนี้เยอะเว้ย ตายตายไปบอมไปอุ้ย ใครเล่นระเบิด ลืมดูระเบิดเลย ไอ้นี่มันโยนระเบิดมาอีกแล้ว ไม่อยากเล่นระเบิดไม่ชอบระเบิด เอากระสุนพิษไปแดก มึงก็อีกตัว น่าจะใกล้หมดแล้ว ให้ดูมันตีกัน <laughs> เฮ้ยระเบิด ขว้างมาขว้างกลับไม่โกง ใครขว้างมาว่าเมื่อกี้หนังมาขว้างมาอีกแล้ว พวกเวรเล่นระเบิดนิสัยไม่ดี โดนพิษจนตาย เอาฮอมาอีก จัดของหนักให้มันหน่อย ขึ้นไปยิงฮอข้างบนดีกว่าจะได้สะดวกหน่อย มาไหน เอาจรวดไป หนึ่งนัดไม่ลงฮอหรือรถถังวะ จัดให้มันอีกหนึ่งนัด นัดนี้ต้องลงไปนอนคุยกับหนอน ตรงไหนอีก มันเข้ามาแล้ว ตาย เอ้ายิงโดนพวกเดียวกันเฉยเลยขอโทษขอโทษไม่ได้เจตนา ตาย ครบ 100% แล้ว
You did good.
ทำได้ดีมาก
Danny from Libertad.
แดนนี่ จากลิ บตาดคุณเคยทำแบบนี้มาก่อนเหรอ
You done this before? No painkillers?
Give me a hand.
ไม่มียาแก้ปวดช่วยฉันหน่อย
Only true Yarans get proper medical care.
มีแต่ยาลันแท้ที่ได้รับการดูแล ดีๆ
The rest get me.
ที่เหลือก็ฉันแทน
When I did Paolo's top surgery,
ตอนฉันผ่าตัดหน้าอกให้เปาโล
there was no anesthetic.
ฉันไม่มียาชา
Black market hookup fell through.
ตกลงกับตลาดมืดไม่ได้
Even then,
ถึงอย่างนั้น
Paolo didn't blink.
เปาโลก็ไม่โวยวายสักแอะ
Shit.
ยินดีต้อนรับสู่แดนสวรรค์ของคาสตินโย
Welcome to Castillo's paradise. Tell those lovebirds I'll help
บอกคู่รักนั้นว่าฉันจะช่วย
after I scrape up some antibiotics for a friend.
หลังจาก รวบรวมยาปฏิชีวนะให้เพื่อนเราได้แล้ว เขารอดแน่ต้องขอบคุณแก
You will live. Thanks to you.
Talia, I got Matias out.
ทาเลีย ฉันช่วยมัสติอาร์ตออกมาแล้ว
Gracias. And Paolo
ขอบใจและเปาโลต้องขอบคุณแก
when he finds
เมื่อเขารู้แดนนี่แกเป็นหนึ่งในฝ่ายคนดี
the good ones.
Plenty of good ones in Libertad, you know.
มีคนดีๆ เยอะในลิเบอร์ตัด
I think you'd fit right in.
ฉันว่าแกคงเข้ากันได้ไม่ยาก
Slow down, Danny.
ถ้าเราหยุดห่วงโซ่นี้ได้แดนนี่
More chains.
และโชว์ให้มาเคซ่าและคาสตินโยเห็นว่าพวกมันกดขี่เราไม่ได้
Maybe.
บางทีฉันอาจจะพิจารณาเข้าร่วมลิเบอร์ตัด
Maybe.
อาจจะนะ โอเค ปฏิบัติการเสร็จสิ้น เอาล่ะสำหรับ part ที่ 10 ก็พอแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปลุยกันต่อ part ที่ 11 ฮะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับ